มาด้าสาม
ก็มารุ้นกันว่าอธิบดีจะไปเป็นพยานให้เขาหรือเปล่า
ผลงานติด
ถ้าไปเป็นพยานเนี่ยก็เหมือนประมาณว่า ถ้าอธิบดีไปเป็นพยานให้ฝั่งเชื่อมจิต
เหมือนโปสเตอร์
เหมือนคุณกำลังเปิดศึกกับประชาชนเลยนะคะ
นี่นะครับ
ถ้าอธิบดีไปเป็นพยานให้กับกลุ่มเชื่อมจิต คุณกำลังเปิดศึกกับพุทธศาสนิกชนอย่างพวกดิฉันเลยนะคะ คนสุราษฎร์เบื่อเชื่อมจิต คนพุทธทั่วประเทศสามารถ แจ้งความได้ค่ะ ก็ต้องรอดูอธิบดีกระทรวงพม.ว่า จะไปเป็นพยานให้ฝั่งนั้นหรือไม่ ถ้าท่านไป ท่านก็เปิดศึกกับประชาชน ก็บอกแล้วว่าสิ่งที่ การให้สัมภาษณ์อะไรออกไปเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพม.หรือสำนักพุทธเนี่ย ถ้าพูดคลุมเครือเนี่ยฝั่งนั้นจะตีไปว่า เข้าข้างฝั่งนั้นทันที ก็เขาทำหนังสือไปยื่นที่สำนักพุทธนะคะ เขาจะพูดอย่างนี้ขั้นตอนการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐ กระทรวงกรมต่างๆนะคะถ้าเขาเข้าไปยื่นหนังสือร้องเรียนร้องทุกข์นะคะกระทรวงนั้นก็จะมีหนังสือตอบกลับภายใน 1-2 สัปดาห์ เขาได้อ่านเนื้อความไหม เขาได้อ่านไหมว่าในจดหมายนั้นมีอะไร อ่ะ ทำไมเขาไม่อ่านล่ะ ก็มันไม่มีอะไรไง เขาก็เป็นหนังสือตอบกลับคุณมาแค่นั้นละค่ะ มันไม่ได้หมายความว่ามีสำนักพุทธตอบกลับคุณมาแล้วเขาจะเข้าข้างคุณนะ แล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวบอกว่าจะปกป้อง หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ที่เราต่อว่า อย่าค่ะ ถามเขาหรือยัง ป้องตำรวจสน.ทองหล่อ จะไปปกป้องสำนักพุทธจะไปปกป้องพม.คุณถามเขายังว่าเขาต้องการให้ไปหรือเปล่า เอาใจหน่วยงานหาพวก หน่วยงานรัฐก็จะบอกว่า เราไม่ใช่หมานะ ไม่ต้องมาเป็นเห็บหรอก พูดไปแล้วตอนกลางวัน หาพวกไงถามด้วยเขาอยากเป็นพวกกับพวกมึงหรือเปล่าคะ อ่านเขาจะใช้ในศาลใช้อะไรก่อน ไม่กล้าอ่านไง ไลฟ์สดได้แล้ว
เนี่ยแต่ได้เลย
สั่ง
พี่คนนี้ก็มีเออ
ปิดคอมเมนต์ไง ไม่กล้าไง
นะ
เอาพี่คนนี้ก็มี
แล้วดูเครื่องตัวเองไม่ได้หรือไงมันชื่อว่าอะไร
เอ้า มีเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรถ้าจะไปบอกชื่อเรื่องก็มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ ไปบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิจะบอกได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้
หนังสือนั้นนะถ้ามันมีเนื้อความที่เป็นประโยชน์กับเขาอ่ะเขาพูดแล้วค่ะ เขาไม่กล้าอ่านหรอก
พูดซาพิมพ์
เพราะมันไม่มีอะไร ไม่ใบ้ค่ะ
ก็ไปเขาไปดิ ไปได้
เขาไม่กล้าอ่านหรอก ทำเป็นออกมาพูดน้ำสำนักพุทธมีหนังสือมาหาอาจารย์น้องก็มึงไปยื่นหนังสือให้เขา
99 บาทใช่เหรอเออ
เขาก็มีหนังสือตอบกลับมาเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะสาวกมึงอย่าตื่นเต้น ตลก อ้อพาประชาชนไปร้องทุกข์ต่างๆในสถานที่ราชการต่างๆเขาก็จะมีหนังสือตอบกลับมาอย่างนี้ทุกหน่วยงานค่ะ ตอนนี้เขากำลังเฮือกสุดท้ายอยู่ ก็นี่แหละค่ะคือขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าอ้อจะพาผู้เสียหายไปร้องทุกข์กลาโหม นะคะไปร้องทุกข์กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพม.หลายๆกระทรวงหน่วยงานภาครัฐ นะคะเราทำหนังสือไปปุ๊บเขาจะมีหนังสือตอบกลับมาภายใน 1-2 สัปดาห์หรือ1เดือนหรือ45วัน เขาจะมีตอบกลับมาหมดค่ะ ว่าเรื่องราวที่เราร้องทุกข์อ้าวตอนนี้เราตรวจสอบอยู่นั่นนั่นนู่นนี่นู่นนู่นนู่น มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมึงไม่ต้องมาทำเหมือนตื่นเต้นว่าเขาส่งหนังสือมาหาลูกมึงโดยที่มันมีอภินิหารอะไรทั้งนั้นไม่ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติมากๆจ้ะ จะเอาไปใช้ในชั้นศาลก็เรื่องของคุณค่ะขนไปให้หมดล่ะค่ะพยาธิ200ตัว พยาธิมาจากต่างประเทศขนไปให้หมดจ้ะ เอาไปให้ล้นศาล นะ พูดอย่างกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องอะเนาะ นอนให้หลับนะคะคุณแม่ ถ้ามันมีอะไรเป็นผลดีกับพวกเขาเขาอ่านโชว์แล้วค่ะ เขาโชว์เราแล้ว เขาโชว์เราแล้วเขาไม่มาทำมาเป็นพูดกลบเกลื่อนหรอกแม่ขององค์เพชร ปากจัดยิ่งกว่าแม่ค้าตลาด ตายแล้ว ลูกเป็นถึงองค์เพชร เป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิม แม่ไม่มีการสำรวมเลย เที่ยวไปสอนธรรมคนอื่นเขา จิตใจตัวเองยังสกปรกอยู่เลยจะไปสอนอะไรใครได้ ยังมีความอาฆาตแค้นพยาบาท อย่าเที่ยวไปสอนธรรมะกับใครค่ะ มันดูปลอม ปลอมทั้งดุ้นค่ะคุณแม่ คนปฏิบัติธรรมไม่ปากแบบนี้หรอกค่ะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วล่ะ ให้เขาฟ้องมาเถอะค่ะ คืออ้อเคยเห็นคนที่เขาแบบ ไม่ต้องมีลูกเป็นเทพหรอก แค่เขาเข้าวัดเข้าวาเนี่ยเขามีการสำรวมกว่านี้เยอะ การที่บางคนนุ่งขาวห่มขาว นะคะสอนวิปัสสนากรรมฐานสอนธรรมะนั่นนี่นู่น ก็ไม่ได้หมายความว่าจิตใจคุณจะสะอาดอย่างที่คุณกระทำหรือเที่ยวสอนคนอื่นนะ หายากนะคะคนจะเกลียดทั้งประเทศขนาดนี้หายากมาก ช่วงนี้เขาจะไลฟ์บ่อยค่ะเช้าเที่ยงเย็น หาศัตรูไปทั่วบ้านทั่วเมือง ไลฟ์บ่อยไง คนใครล่ะเป็นไลฟ์โค้ชน่ะวางแผนการตลาดดีๆนะ อย่าให้แพแตกนะคะเวลาถูกคดีความ เดี๋ยวพอวันจันทร์เรามีเซอร์ไพรส์วันอังคารเรามีไปกองปราบก็จะไลฟ์แข่ง แต่วันจันทร์เขาไม่รู้หรอกว่าเราจะไปไหนทำอะไร แต่วันอังคารเขารู้เขาก็จะไลฟ์ช่วงเวลาที่เราไป แล้วก็แอดมินเขาก็จะตั้งหน้าตั้งตารอหน้าจอ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน หลักฐานเยอะเนาะ หลักฐานเยอะ เขาบอกว่าไม่มีใครเกลียดเขานะเขาไปเดินตลาดก็มีคนขอถ่ายรูป เขาอาจจะถ่ายรูปไปแล้วเอาไปลงบูลลี่หรือเปล่า ว่าได้มาถ่ายรูปกับตัวประหลาดหรือเปล่า หลักฐานเยอะค่ะ จะเอาไว้ใช้ตอนไหน มีคนขอถ่ายรูปน้องเต็มเลย <laughs> คนสุราษฎร์ชอบของแปลกเหรอคะ ไม่น่าใช่อ่ะ เขาพยายามเอารูปมาอ้างอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ มาเดินแถวกรุงเทพหน่อยดิ
หูฟังยังไงเหรอ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วทำไมแฟนหุ่นดีคะ บ่มียังถามหรอบ่ <laughs> เรื่องนี้นานมากใช่ค่ะนานมากในการเปิดโปงแต่ไม่ได้นานเรื่องการเข้าสู่กระบวนการเนาะ อ้อพูดประมาณ100 รอบแล้วนะคะว่า เรื่องนี้เราเปิดโปงมาตั้งแต่เดือนธันวาแต่เรื่องพวกนี้หน่วยงานภาครัฐเพิ่งจะออกมา action ตอนพฤษภามิถุนานี่เอง พฤษภานี่เองค่ะ ฉะนั้นคุณต้องรอนิดนึง
ทุกคนครับเตอร์มีอะไรเล่าให้ฟัง ทุกคนเห็นคลิปที่แม่ปีนบันไดปะ
ทำไม
ที่ไปล่อจับคลินิกเถื่อนอ่ะ
ทำไม
คุณรู้หรือเปล่าว่าแม่ส่งลูกชายไปเป็นนกต่อ ดูดิ
อย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวคลินิกอื่นเขารู้
ไม่เห็นหน้าไง แม่ส่งผมไปเป็นแฟนนกต่อครับ เนี่ย
เอาส่งลูกเป็นนกต่อเอง
ร้าวฉานในความรักกับแฟนไม่พอนะสร้างความร้าวฉานนะ นี่ไปเสี่ยงชีวิตอีกผมขอตังค์แค่ 1,000 อ่ะไปซ่อมรถอ่ะไม่ให้ผมอ่ะ
มาค่ะ
ทุกคนคิดว่าควรให้ไหมครับทุกคนคิดว่าผมควรจะได้ไหม 1,000 บาท
ไม่ให้เว้ย
ถ้าผมควรได้กด1นะครับกด1เป็นการกดดันเชิงสัญลักษณ์นะครับ
นิสัยเสีย ไม่ให้ค่ะ
โอนมาด้วย
บอก ไม่เมื่อวาน
ต่อ
คือมีนกต่อ2 คนแล้วน้องเขาเราไม่รู้ว่าน้องเขาแบบ คือน้องเขาจะเป็นไหมจะเป็นงานไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้คนของเราเข้าไปก็เลยปลอมให้เตอร์ไปเป็นแฟนเขา ไปเป็นแฟนเขาแล้วก็ เหมือนแบบคุยเล่นกันอะไรเลยแต่น้องมันก็โอเคค่ะน้องมันก็มีจริตจักร้านในการเป็นนกที่แบบดูแบบ กากัน ก็เล่นละครกันเนียนๆเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแฟนตัวจริงก็นั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ข้างนอกอยู่ <laughs> แล้วเตอร์เขาก็ทำเป็นแบบถ่ายรูปอะไรคือเขาจะส่งซิกเราตลอดเวลา เมื่อวานก็โดนไปเข็มนึงเข้าไปไม่ทัน โดนไปข้างนึง จ่ายให้เหรอคะกดหนึ่งนี่จ่ายให้เหรอคะ
ผมต้องเอารถไปซ่อมครับ
เรื่องของเธอ
ใครขี่เวสป้าจะรู้ดีแม่งซ่อมแพงชิบหาย
เรื่องของเธอจะมาเกี่ยวอะไรกับแม่
ค่าเสี่ยงภัยไง โบนัสงานมือที่
ไม่มีตังค์ให้ครับ ไม่เป็นไรค่ะน้องเขาว่าเดี๋ยวดื่มสุราบ่อยๆเดี๋ยวก็ยุบ ก็มีวิธีเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวดูแลเขาอยู่ค่ะ
นั่นเขากดหนึ่งรัวๆเลย
โอนให้เหรอคะกดหนึ่งโอนให้เหรออย่าค่ะ ดิฉันไม่ให้
ขี่เด้
<laughs> มันเสี่ยงอะไรแค่ไปนั่งข้างใน
มันมองตาแข็งเลยเตอร์เลยตอนเตอร์ออกไปส่งนกแล้วเตอร์เดินกลับมาถ่ายคลิปมันต่อ ตอนแรกอ้าวยังไหนบอกว่าเป็นแฟน
โอนเข้า wallet เท่านั้น <laughs> มันคือหน้าที่ที่ต้องทำ มันคือหน้าที่ที่ต้องทำ คือไม่หรอกคือเมื่อวานเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องทำ คือน้องผู้หญิงเขากลัวค่ะเขากลัวตำรวจเขาถึงหนีขึ้นไป ตอนแรกเนี่ยพออยู่ในห้องปุ๊บเนี่ย นะเขาเห็นหน้าอ้อปุ๊บเขายกมือไหว้อ้อเลยแต่ว่าน้องเขาติดตามอ้ออยู่เขาก็ตกใจ แล้วก็ตำรวจก็เลยพาเขาไปตรงข้างหลังเขาก็เดินโทรศัพท์สักพักเผลอแป๊บเดียวเขาปีนเลยค่ะเขากลัวตำรวจ เราก็หาว่าเขาไปไหนไปไหนแล้วทีมงานเราเห็นรอยเท้าไหมตำรวจบอกปีนไม่ได้หรอกครับแต่ว่าตำรวจก็ได้ วิ่งไปข้างหลังออกไปข้างนอกมานี่อยู่เทิงๆเลย ปีนขึ้นไปยังไงวะเรายังหาป่องอยู่ช่องมันนิดเดียวอะ ตอนปีนอยู่ในคลิปมีตอนปีนไหม ตอนแม่ปีนไม่มีหรอ
มีอยู่
มีนักข่าวถ่ายไว้ มีอยู่นะคะตอนปีนอะ
นะที่รักเน็ต
ตอนปีนขึ้นหรอ
เน็ตเน็ตหลุด
นี่ตอนอ้อปีนขึ้นไป ตอนปีน เอ้าตอนที่ปีนขึ้นไปไม่มีบ่
น่าจะมีอยู่ในเครื่องหวาน ไม่รู้เลย
ตอนแรกบันไดมันเล็ก อันนี้ มันสูงประมาณ2ชั้นนะคะ คือจังหวะนั้นไม่ได้ทำเกินหน้าที่ ตำรวจไม่รู้หายไปไหน แล้วเขาก็จะคุยกับอ้อเท่านั้น คือเขากลัวค่ะเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เขาสงบ เพราะณเวลานั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเขาอาจจะโดดลงมาเลยก็ได้ ถูกไหม ถึงเขาจะทำผิดอะแต่เราก็ไม่ต้องการให้เขาทำอะไรที่มันเสี่ยงกับชีวิตเขาหรือว่าทำให้ตัวเองบาดเจ็บหรือว่ามีอาการแบบ ที่มันแบบเกิดอุบัติเหตุได้ อ๋อทีมงานอ้อ safe อยู่ค่ะ โอ้ยผู้ชาย safe เต็มเลยอยู่ข้างล่างอะ ทั้งสามีทั้งทีมงานเรา safe ไปหมดเลยไม่ตกแน่นอน เพราะดิฉันเคยเป็นช่างสีมาก่อน <laughs> สถานการณ์แบบนั้นนะเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาลงมา
ใช่ก่อนจะขึ้นไปเราก็ดูหมดแล้วมีอาวุธมีอะไรไหม
กว่าจะขึ้นไปเราก็ดูหมดแล้วค่ะไม่ใช่เราไม่ดู
เคลียร์หมดแล้วมีอาวุธมีอะไรเขาทำร้าย
เราเคลียร์หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนชวนมาเล่นการเมืองไหมมีค่ะแต่ไม่ไปเบื่อแล้วค่ะอ้อเคยอยู่ในวงการการเมืองมา4 ปีแล้วไม่เอา
ไม่หิวข้าวอีกแล้ว
ป๊าดอีหยังอันนี้ ยังสั่งเสื้อได้ค่ะทักมาที่บ้านเขียวเลย
พอกินก็บ่น
อุ้ย
พอไม่กินก็บ่น
คุณนิกรขอบพระคุณมากนะคะ บ้านเขียว B1 ค่ะ BEONE_2566 คุณนิกรขอบคุณมากนะคะ จะกินอะไรไหมล่ะ
กินเดี๋ยวก็โดน
ไฮเตอร์พันเหรียญไม่ได้มันแลกเงินได้กี่บาทพันเหรียญไม่ได้กี่บาทพันเหรียญได้เงินกี่บาท พันเหรียญได้เงินจากบาทเหรียญนั่น TikTok ค่ะนะ100ไม่ใช่ 7,000 กีบนะคะคุณพี่ค่ะ อ๋อการเมืองอ้อไม่ลงค่ะ อ้อไม่ลงสสแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง อ้อเคยอยู่ในวงการแล้วไม่เอา พันเหรียญเนี่ย500โอ้บ่ให้
เอาครับ เอ้า เขาบอกเขาให้เตอร์นั้นน่ะ
พี่อ้อหนูเพิ่งหลงไปทำจมูกที่คลินิกนมหลุดมาเพิ่งเห็นข่าวจิตตกนมหลุดอะไรเนาะ
คลินิกที่เราไปทำมันเป็นหัตถการนะมันไม่ใช่คลินิกศัลยกรรม
ว้าวส่งมาอีกขอบพระคุณค่ะ
คลินิกเมื่อวาน
คลินิกเมื่อวานเป็นคลินิก ทำหน้าฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำนมไม่ได้ทำอะไร
หัตถการ
อ๋อเป็นสายบู๊ค่ะ ไม่ใช่สาย สุภาพสตรี
ถึงเป็นสายบู๊แต่ทีมงานเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ
ที่พี่อ้อช่วยไว้ เมื่อเดือนที่แล้ว
ไม่ใช่บู๊ไปอย่างเดียว
ใช่เราต้องมีทีมงานเราเคลียร์พื้นที่อยู่แล้วค่ะ มีบัญชีของมูลนิธิค่ะ มีค่ะบัญชีมูลนิธิมีค่ะมีค่ะ มีค่ะ ของพวกอ้อเนี่ยสามารถ ลงในแอปฟ้าได้เลย ของอ้อเป็นมูลนิธิแล้วไม่ต้องขอพรบเรี่ยรายค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เดินเรี่ยราย ที่ออกข่าวว่าไงคะ มีค่ะมีบัญชีมูลนิธิค่ะมีค่ะ เดี๋ยวยังโอ้ยตอนนี้เคสเยอะมากไม่ได้พักพรุ่งนี้ก็มีไปคุยงาน วันจันทร์ก็มีงานเซอร์ไพรส์วันอังคารไปกองปราบวันพุธ ก็น่าจะมีเคสแหละไม่น่าจะไปต่างจังหวัด พฤหัสเดี๋ยวก็วันที่30แล้วอยากให้ถึงวันที่30เร็วๆจังเลยอยากไปสุราษฎร์ ไม่ค่ะถ้าจมูกเราไม่เป็นไรก็ไม่ต้องจิตตกเนาะ มันอาจจะมีแบบ คนที่หลุดหรือไม่หลุด แอปฟ้าแอปฟ้าแอปฟ้าเป็นหนึ่ง อ๋อตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการแล้วแต่วันที่25นี้นะคะไปกองปราบไปฟ้องเด็ก8ขวบ ปกติเราจะไม่ได้ฟ้องเด็กหรอก ทนายนันชัยก็ให้โอกาสแล้วแต่หลังๆมาแม่อ้างลูกว่าลูกเป็นคนบอกลูกเป็นคนทำลูกเป็นคนสั่ง แปลว่าเด็ก เป็นคนสั่งจริงใช่ไหมก็ฟ้องเด็กไปเลยจบ แล้วก็ฟ้องทนายด้วยค่ะ วันที่25ค่ะถ่ายรายการเสร็จจากไปกองปราบแล้วก็ไปถ่ายรายการเขาเลื่อนเป็นเวลาบ่าย 3อ่ะไปแต่งหน้าบ่าย 3เข้า
ใคร
รายการก็มาดิครับ
วันไหน
วันอังคาร25หมายถึงว่าเลื่อนเวลาเป็นบ่าย 3 โมง แต่ก็ต้องไปถึงนั่นแหละไปถึงบ่าย 3แต่งหน้า เขาส่งบทมาให้แหละ ยาวแล้วนี่
ถ้าเกิดเราไปเนี่ยมอบร่างกายอ่ะเราต้องทำไงบ้างวะ
เดินเข้าไปเลย อย่าไปมอบ มาสุราษฎร์วันที่30จ้ะ
เราเดินเข้าไปเขียนชื่ออะไรได้เลยเหรอ
ที่ไหนแล้วมันมีของสภากาชาดมีของโรงพยาบาลจุฬา
ไปมอบร่างกายกัน
เขามอบไปแล้วเขาทำไปนานแล้ว
เขาไปมอบร่างกายเลยเหรอ ไปสวมให้เขามอบ
ตัวเองมอบให้เขาก็พอแล้ว
เขามอบใจให้แต่ตัวเองได้ไหมแต่ร่างกายเขา
โอ้ย ได้ยินอะไรกันไหม
เล่นมุกกันสองคน
ได้ยินไหมที่เขาบอกรักกันนะ
หึ
เขามอบใจให้กันอะได้ยินไหม
อืม
30ไปสมทบกับใครคะ30เราไปอยู่แล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาจะไปมอบร่างกายให้กับ เป็นอาจารย์ใหญ่หรือว่ามอบร่างกายให้กับ
ใคร
พี่ปาร์ค
อ๋อ
ไม่รู้จะมอบ
นี่เลยว่าแม่เคยมอบให้แล้วสภากาชาด
ไม่ใช่สภากาชาด เออไปมอบให้สภากาชาด
นี่ก็เลยว่าจะมอบร่างกายอะไรมอบให้เขาก็พอแล้วเขามอบใจให้ตัวเองไปแล้วแหละ
โอ้ย
เปลี่ยนมา30แล้วเหรออะไรไม่เราไป30อยู่แล้วค่ะ
ไม่ไปวันที่1เดินทาง
คือ ไม่ใช่เราเดินทาง 30ค่ะ
เราเดินทาง 30
ของพวกอ้อเนี่ยจองตั๋วกันเป็นเดือนแล้วค่ะ เดินทาง30ค่ะของเราไปให้กำลังใจพี่หนุ่มนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับงานของคนอื่นเลย สินแสตัวจริงค่ะตัวจริง ของพี่หนุ่มขึ้นศาลวันที่1ค่ะ เจอค่ะไปสุราษฎร์ยังไงก็ได้เจออ้ออยู่แล้ว